หลอกใครก็หลอกได้ แต่ว่าหลอกตัวเองเนี่ยมันหลอกไม่ได้ เพราะฉะนั้นสำหรับผมก็คือ อย่าใช้ชีวิตด้วยการหลอกตัวเอง ใช้ชีวิตโดยการทำสิ่งที่ตัวเองมีความสุขทำสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามีคุณค่า และมีคุณค่าต่อคนอื่น สวัสดีครับ ผมชื่อชารินพลพานุมาตรเป็นนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลอยู่ที่ Lazada ครับ ผมคิดว่านักวิทยาศาสตร์ข้อมูลหรือนักวิทยาศาสตร์โดยทั่วไปส่วนใหญ่ ก็ต้องเป็นคนที่มีความอยากรู้อยากเห็นพอสมควร ผมเป็นคนที่มีความอยากรู้อยากเห็นเยอะมากตั้งแต่ตอนเด็กๆ คือเป็นเด็กที่ชอบถามว่าทำไมทำไมทำไมตลอดเวลา เราต้องรู้ให้ได้ ก็ไม่รู้ว่ารู้ไปเพื่ออะไร รู้ไปบางทีก็รู้ไปก็รู้งั้นๆ แต่ก็อยากรู้ เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ต้องการค้นคว้าต้องการรู้ว่าอะไรคือความจริงนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น จุด แรงผลักดันหลักที่ทำให้มาทำอาชีพนี้ ทุกวันนี้คนพูดถึงนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลก็จะนึกถึง AI นึกถึงแบบหุ่นยนต์โอ้โหแบบซับซ้อนมาก แต่จริงๆแล้วมันคือพื้นฐานมันก็คือวิชาสถิติ ก่อนที่เราจะมีข้อมูลได้เนี่ย เราต้องใช้เวลาในการทำให้ข้อมูล ซึ่งมีอยู่มากมายในโลกนี้อยู่ในรูปแบบที่สามารถใช้งานได้ทำให้ข้อมูลมันแบบที่มันมั่วๆออกไปอยู่ในแบบรูปตารางที่เราต้องการใช้ แล้วเราสามารถใส่เข้าไปในโมเดลหรือ AI อย่างที่คนเรียกกันทุกวันนี้ ความสนุกของอาชีพนี้ก็คือจริงๆแล้วทุกอย่างมันถูก limit ด้วยแค่ จินตนาการของเราอะครับ เราสามารถทำอะไรก็ได้เท่าที่เราสามารถจินตนาการได้ เพราะข้อมูลมีอยู่เต็มไปหมดข้อมูลถูกสร้างขึ้นเป็น 10 เท่าร้อยเท่าของที่เคยเกิดขึ้นในอดีต สมมุติว่าเราชอบฟุตบอลเราอยากรู้ว่าเนี่ยทีมที่เราเชียร์จะชนะหรือเปล่า เราก็สามารถทำโมเดลข้อมูลมาทายได้ว่ามันจะชนะหรือเปล่า หรือทำยังไงถึงจะชนะ เราอยากเทรดหุ้น เราก็สร้างโมเดลขึ้นมาเทรดหุ้นก็ได้ ความเป็นไปได้มันเยอะมาก เพราะว่าทุกอย่างทุกวันนี้เป็นข้อมูลหมดแล้ว เหลือแค่ว่าเราจะสามารถมี skill มี การถามคำถามที่ถูกต้องหรือเปล่า แค่นั้นเองครับ ก็ถ้าเกิดให้แนะนำงานง่ายๆที่ผมเคยทำชิ้นหนึ่งคือ ตอนเด็กๆเราเคยเถียงกับเพื่อนว่าเฮ้ยโปเกมอนตัวไหนเก่งสุดปิกาจูหรือเปล่า หรือว่าลิซาดอนเก่งสุด แต่ถ้าเกิดเราลองใช้วิทยาศาสตร์ข้อมูลจริงๆล่ะ เราลองเอาโปเกมอนทุกตัวเนี่ยมา simulate ดูว่าให้มันสู้กัน สัก100 ครั้ง1,000 ครั้ง แล้วดูว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ตัวไหนมันมีโอกาสชนะได้มากที่สุดจริง ๆ แล้วถ้าเราเรียนสถิติมาเราจะรู้ว่าสถิติเนี่ยมี 2 อย่างคือค่าเฉลี่ย และการกระจายของข้อมูล ถ้าเกิดค่าเฉลี่ยสูง แต่การกระจายสูง แสดงว่าโดยเฉลี่ยแล้วมันชนะเยอะนะ แต่ว่ามันก็ทั้งชนะทั้งแพ้มันเยอะเกินอ่ะ อันนี้ก็คือกราฟที่บอกว่าเนี่ยคือการกระจายตัวของข้อมูล และเนี่ยคือค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นตัวที่ดีที่สุดก็คือตัวที่การกระจายตัวน้อย แล้วค่าเฉลี่ยสูง ก็คือตัวขวาล่างนี่ นี่ก็คือตัวอย่างเล็กๆ ง่าย ๆ แต่ว่าถ้าเกิดตัวอย่างที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย อย่างเช่นบริษัท Lazada ก็ใช้ ตรรกะเดียวกัน ทีนี้ถ้าเป็นบริษัท Lazada สมมุติ Lazada อยากโฆษณา Lazada ก็สามารถเลือกได้ว่า เอ้ย พื้นที่โฆษณาที่ไหนที่มันได้ผลมากที่สุด พื้นที่โฆษณาที่ได้ผลมากที่สุดโปเกมอนที่เก่งที่สุด logic เดียวกัน แล้วในเมื่อเราสามารถทำอย่างนี้ได้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น Lazada สามารถใช้เงินเท่าๆกับคู่แข่ง แต่สามารถโฆษณาได้มีประสิทธิภาพกว่าคู่แข่งทำให้เราสามารถชนะการแข่งขันในตลาดอีคอมเมิร์ซของ Southeast Asia ได้ ถ้าจะให้แนะนำน้องๆที่อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ข้อมูล คือมันมีสิ่งหนึ่งที่ผมบอกตัวเองเสมอๆว่า ถ้าเป็นตอนเด็กๆเนี่ยควรจะเรียนให้มันดี นั่นคือวิชาคณิตศาสตร์ เพราะตอนที่ผมเรียนบทแมทริกซ์ตอนเด็กๆ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเอาไปใช้ทำอะไร เพราะว่ามันก็แค่คูณกันไปคูณกันมา ไม่รู้จะเรียนไปเพื่ออะไร แต่มาถึงทุกวันนี้ใช้ทุกวันเลยครับ แล้วก็รู้สึกเสียใจเล็กน้อยที่ไม่ได้ตั้งใจเรียน ก็ถ้าน้องๆอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลก็ตั้งใจเรียนแมทริกซ์กันให้ดีๆ